สวัสดีครับผมเอบางค้านะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใช้งานของชุดปะยางฉุกเฉินนะครับที่มีในรถทั่วไปนะครับตอนนี้นะครับก็เพราะว่ายางอะไหล่ก็ไม่ค่อยมีกันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอยู่แต่เดี๋ยวว่าจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างชุดปะยางฉุกเฉินกับยางอะไหล่เนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงอันไหนใช้ง่ายกว่ากันแบบนี้ครับก็เริ่มกันเลยนะครับก็จะเป็นอันนี้ผมแกะมาแล้วนะก็จะมีอยู่5อย่างครับอันแรกเลยจะเป็นเครื่องปั๊มลมนะครับตัวนี้ก็ปั๊มลมตัวนี้ก็จะมีเกจวัดความแรงเนาะแล้วก็จะมีตัวบอก สัญลักษณ์อะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาคุยกันตรงนี้ครับแล้วก็จะมีตัวไขลูกศรครับไขศรของล้อเพื่อที่จะเติมน้ำยาตัวนี้ลงไปในล้อนะครับแล้วก็มีตาสัญลักษณ์นะครับว่าวิ่งได้ความเร็วไม่เกิน80กิโลเมตรนะครับหรือว่า50ไมล์ครับโอเคตัวนี้ก็จะเป็นกระปุกน้ำยานะครับเป็นน้ำยาที่เราจะใช้ตัวนี้ครับเทเข้าไปในล้อของเรานะครับโอเคครับแล้วก็จะมีแมนนวลครับ ก็คือบอกการใช้งานถ้าเราสงสัยตรงไหนเราก็สามารถเปิดอ่านในนี้ได้เลยนะครับก็ส่วนตัวนี้ถามว่าใช้ได้กับปะยางแบบไหนนะครับก็คือเฉพาะล้อที่โดนตะปูนะครับหรือว่าโดนอะไรก็แล้วแต่ที่ความกว้างไม่เกิน5มิลนะครับก็ใช้ได้กับตัวนี้ครับแล้วก็ความเร็วไม่เกิน80พอเสร็จแล้วเราก็ไปร้านปะยางใหม่นะครับแปะสติมร้อนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ควรไปดึงตะปูออกนะครับตะปูออกหรืออะไรที่ทิ่มล้อไว้นะครับก็ให้เสียบไว้งั้นก่อนแล้วก็เติมน้ำยาตัวนี้เข้าไปแล้วก็เติมลมเข้าไปนะครับก็ใช้ได้ครับเดี๋ยวไปสาธิตที่รถให้ดูนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับรถแล้วนะครับก็คันนี้นะครับจะเป็น Mazda 2 1.3 ลูกี้ไดนะครับแต่ว่าเราจะมาสาธิตกันดูครับกับคันนี้ครับก็เริ่มแรกเลยปุ๊บจุ๊บลมนะครับอยู่ด้านบนนะครับให้เราหมุน ไม่ต้องหมุนเข็นรถหรือว่าสตาร์ทรถให้จุ๊บลมมาอยู่ด้านล่างเพราะว่าอะไรเราจะต้องเทน้ำยาตัวนี้เข้าไปเรา หมุนตัวนี้ออกมาก่อนครับ ปึ๊บ ส่วนตัวนี้เรามาแกะออกครับก็จะเป็น ตัวขันลูกศรในนี้แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ขันออกมาเลยนะครับขันออกมาเลยปุ๊บก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่จะเป็น ตัวแบบนี้ครับเป็นลูกศรนะครับไปกันลมออกลมเข้าส่วนติ๊กเกอร์ตัวนี้เราก็เวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็ไปติดไว้หน้าเรือนไมล์เพื่อเตือนตัวเองว่าขับไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับต่อไปนะครับเราก็เปิดน้ำยาตัวนี้ครับแล้วก็แกะตัวนี้ออกปุ๊บแล้วก็หมุนเข้าตัวนี้ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ เสียบเข้าไปเลยครับแล้วก็เทน้ำยาจนหมดเลยเทน้ำยาจนหมดขวดเลยนะครับก็ย้ำนะครับว่าตัวนี้ใช้ชั่วคราวนะครับพอเติมเข้าไปเสร็จหมดแล้วครับปุ๊บ โอเคเติมเข้าไปเสร็จหมดแล้วเนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเติมลมตัวนี้เข้าไปนะครับเราต้องอย่าลืมใส่นะครับนี่ ใส่ตัวเก่าก็ได้หรือตัวใหม่ก็ได้นะครับแต่ถ้าแบบตัวเก่ามันหายไปแล้วก็มีตัวใหม่ให้แต่ถ้าหายอีกก็ ไม่ได้กลับบ้านนะครับโอเคพอเราตัวนี้เราก็ขันเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวนี้ขันเหมือนเดิม ครับนี่ ถ้าใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ขัน แท็บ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 เป็นเครื่องปั๊มลมเราก็ หมุนเข้าไปตัวนี้ครับนี่เสียบเข้าไป ปึ๊บเข้าไป หมุน ให้สุดเลยครับเสร็จแล้วเราก็มาถอดสายตัวนี้นี่ ครับนี่ครับตัวนี้เพราะว่าสายเขายาวเพราะว่าเรา ใช้ได้ทั้งรอบคัน โอเคครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ออกมา โอเคเราก็มาเสียบตรงนี้ครับ เสียบในช่อง เสียบไฟ12 โวลต์ตรงนี้ครับปึ๊บ ส่วนแรงดันตัวนี้ก็จะเป็น บาร์นะครับแล้วก็มาเปิดสวิตช์ด้านข้าง นี่ครับต้องสตาร์ทรถด้วยนะครับไม่ใช่ ว่าเราไม่สตาร์ทรถต้องสตาร์ทรถหรือเปิดให้ไฟ on นะครับเครื่องนี้จะได้ทำงานครับก็จะฉีดเข้าไปครับฉีดเข้าไปจนพอยางแข็งนะครับเสร็จแล้วเราก็ถอดออกปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ขี่ไปต้องย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ชั่วคราวนะครับไม่ได้ใช้ได้ตลอดนะครับพอเสร็จแล้วเราก็นำรถไปเข้าร้านปะยางที่ใกล้ที่สุดเพื่อให้เขาแปะสติมร้อนเอานะครับเพื่อจะได้ใช้ได้นานขึ้นไปเหมือนเดิมโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ชุดแม่แรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแต่ว่าขอเป็น CX 30 นะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึง Mazda CX 30 นะครับจำลองเหตุการณ์นะครับว่าคันนี้นะครับยางหน้ารั่วนะครับ แล้วมาเปิดท้ายปุ๊บเปิดอันนี้จะได้เห็นเต็มๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ก็ มีแม่แรงนะครับตัวนี้ก็เป็นสายลากจูงครับตัวนี้ก็ ไว้ขันแม่แรงครับส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวถอดล้อนะครับโอเคครับอันนี้เป็นยางอะไรนะครับเราไม่ต้องมาหมุนตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้มือหมุนนะครับนี่ เขาใช้ตัวนี้ครับเสียบเข้าไปในบล็อกแล้วก็หมุน ก็จะหมุนออก นี่ครับ คือ ตัวนี้ไว้ช่วยแบบ คลายแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถอดออกมา โอเคครับ แล้วก็ยกยางอะไรออกมา โอเคครับตัวนี้ก็เขาจะแปะไว้เลยครับว่าเป็นยางชั่วคราวครับแม็กก็คือความเร็วไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ครับตัวนี้ ยางหน้ารั่วเนาะครับอันนี้เป็นยางหน้ารั่วปุ๊บน่ะล้อหน้าเป็นส่วนสำคัญในการบังคับเลี้ยวครับ อันนี้คือแล้วแต่ลูกค้านะครับก็คือผมแนะนำให้เราน่ะถอดล้อหลังที่ไม่รั่วนะครับที่สมบูรณ์เนี่ยมาใส่แทนล้อหน้าครับเสร็จแล้วก็เอายางชั่วคราวตัวนี้มาใส่แทนล้อหลังต้องค่อยๆเปลี่ยนทีละล้อ
อาจจะเหนื่อยหน่อย
อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าก็ปลอดภัยครับแต่จริงๆก็ใส่ได้แหละครับแล้วก็เรารีบเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ขี่ไปร้านปะยางที่ใกล้ที่สุดเอาครับส่วนแม่แรงขึ้นตรงไหนเขาก็จะมีจุดของเขาอยู่นะครับตัวล็อกตัวนี้เนาะก็จะเอาไว้ใต้คานครับซึ่งจะมีเขาเรียกว่า ขอบของรถนะครับตัวนั้นเป็นแท่นรองอยู่
พาไปดูได้ไหมหลายคนไม่เห็นภาพ
ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ
อันนี้เราต้องหมอบเลยนะนี่ เราต้องนอนครับ
<laughs> มีสเกิร์ตกั้นด้วยนะนี่ ไม่ใช่สเกิร์ตเป็นชุดครอบล้อนี่นะครับ ขี่ก็จะเป็นตัวนี้หมุนเข้าไป ครับ ก็จะรองรับพอดีล็อกพอดีเพราะว่า ถ้าไปใส่ตรงอื่นอาจจะลื่นรถก็อาจจะร่วงมาทับได้ตอนเราถอดครับนี่ก็เนี่ยครับแล้วก็ใช้ ตัวนั้นหมุนขึ้นมาอันนี้คือจำลองนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ยก แต่ถ้าเราค้ำตรงกลางนี่ ค้ำไม่ได้นะครับติดตรงนี้ ถ้าเราจะถอดสองล้อนะครับลืมแนะนำไปครับตัวนี้สองตัวนี้นะครับใช้คู่กันนะครับอันนี้เหมือนช้อนอันนี้เหมือนส้อมอ๋อไม่ใช่ครับตัวนี้ก็ไว้เกี่ยวกับตัวนี้ครับ ปึ๊บตัวนี้ครับนี่แล้วก็หมุนขึ้น แต่ว่าเราใช้ตัวนี้ต่อกันเพื่อทุ่นแรงนะครับ นี่ทุ่นแรงแล้วก็หมุนขึ้นตัวนี้ ประมาณนี้ก็จะแบบเนี่ยครับ แต่เราต้องหมุนขึ้นตั้งมาก่อนเนาะตั้งมาก่อนแล้วก็มาต่อตรงนี้ครับ ข้างหน้าข้างหลัง จะได้เหมือนกันประมาณนี้ครับนี่การใช้งานครับก็อาจจะไม่ถูกต้องบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้ครับ ก็ฝากถ้าคิดถึงมาด้าก็คิดถึงเอบางค้าก่อนนะครับก็ฝากไว้นะครับ ID Line นะครับ wkulsiri นะครับหรือว่าเบอร์โทร 088-698-8525 ครับผม ครับสวัสดีครับ